สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะขอบคุณที่ติดตามบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนหรือว่าทางเพจ Facebook ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนติดตามทางเพจนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ตอนนี้สาวน้ำยืนเฮ็ดหยังอยู่สาวน้ำยืนขับรถออกจากบ้านพี่น้องคะนั่งเว้าอยู่ห้องทรงอยู่บ้านก็เว้าว่าซั่นเนาะขับรถออกมาก็นั่งเว้าในรถนะคะ <laughs> จังแม่นมักเว้าว่าซั่นสาวน้ำยืนกำลังจะไปหับลูกชายพี่น้องเอาลูกชายไปเรียนนำติวันเสาร์อาทิตย์ว่าซั่นบ่ค่ะ ไปหับลูกชายไปเฮ็ดหมันพี่น้องค่ะลูกชายไปเฮ็ดหมันอยู่คลินิกคุณหมอค่ะตอนนี้สิไปหับลูกชายน้อยนะคะ <laughs> เอาแมวไปเฮ็ดหมันไว้พี่น้องค่ะเอาแมวไปเฮ็ดหมันไว้คุณหมอว่าเดี๋ยวแลงๆตอนแลงๆมื้อนี้ให้ออกไปซ่อมเบิงว่าเพิ่นสิกลับบ้านได้บ่ก็เลยจะไปหับลูกชายน้อยนะคะ <laughs> อยู่คลินิกสัตวแพทย์บุญละพี่น้องค่ะไปเฮ็ดหมันค่ะก็เลยเบิง เบิงอ่าบอสโจเพิ่นไลฟ์สดนะคะพี่น้องค่ะเรื่อง อุ๋งอิ๋งปลอมปลอมเยอะมากเราจะทำยังไงกับพวกนี้ว่าสันนี่ปิดเสียงไว้พี่น้องค่ะก็คือเว้ากะเว้าเนาะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องเพจปลอมนั่นล่ะนะคะอ่าสำหรับบอสโจเพิ่นขับรถเดินทางไป ไปที่งานมื้อแลงนี้นะคะมื้อแลงนี้เพิ่น
ท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้องครับ
เพิ่น เพิ่นทำการแสดงนะคะพี่น้องค่ะสถานที่นี่คือตลาดนินจาอมตะอมตะนะคะอ่าชลบุรีค่ะที่ตั้งใหม่เพิ่นว่าจุคนได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนวันนี้รับรองแน่นแน่นแน่นว่าสันแน่นแน่นอนพร้อมชมศิลปินรับเชิญเด่นชัยวงสามารถปะทะนุ่นธิดาพร ถ้าพร้อมแล้วเข้ากลุ่มปิดเลยนะคะถ้าผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งหน้างานแต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่แถวนั้นก็เชิญชวนพี่น้องไปม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งนำกันเด้อพี่น้องเด้อสาวน้ำยืนเบิ่งไลฟ์สดไปนำคือฟังไปในรถนี่ละเนาะกะเลยอยากจะมาขอเชิญชวนพี่น้องตามอีหลาอุ๋งอิ๋งตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเป็นแห้งใจจะตามไปทั้งหน้างานอ่าสดๆที่ตลาดนินจาหรือถ้าพี่น้องบ่ได้ไปทั้งนั้นก็ตามเข้าไปที่กลุ่มปิดของเพิ่นก็ได้นะคะกลุ่มปิดแบบเหมาๆเลยเลยค่ะพี่น้องคะเก้าสิบ สิบเอ็ด นะคะสามวันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะแบบเหมาๆไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่เนาะลำเพลินออนไลน์พี่น้องค่ะเก้าสิบ สิบเอ็ดมิถุนายนสอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สามวันบัตรเหมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง กะเข้ากลุ่มปิดได้นะคะ ทักไปหาเพิ่นได้เนาะ ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอสโจยมนินทร์นะคะกะทักไปที่เพจของเพิ่นได้นะคะ ฝากพี่น้องไปเป็นแห้งใจเด้อพี่น้องเด้อสะออนหลายมื้อคืนนี่โอ้ย ขนาดมื้อคืนนี่บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะผู้ใดเนาะมาบอกสาวน้ำยืนว่าบัตรขายเบิด สี่พัน บ่คะ สี่พัน กว่าบาทว่าซั่นที่ อรัญประเทศสระแก้วสะออนคนคนหลาย แต่ว่าสาวน้ำยืนว่ามื้อแลงนี่ก็บ่ธรรมดาละมีศิลปินรับเชิญนำอีกนะคะ ศิลปินรับเชิญเด่นชัยวงศ์สามารถ น้องนุ่นธิดาพรนะคะ พี่น้องก็สามารถไปเป็นกำลังใจได้เลยนะคะ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้อยากมาเชิญชวนพี่น้องนี่ละพี่น้องคะถ้าสิทาให้ อ่ากลับมาจากคลินิกกะย่านมันมืดก่อน ย่านมันค่ำก่อนพี่น้อง <laughs> ก็เลยนั่งเว้าในรถนี่ละว่าสันอยู่ไสก็เว้าได้คือว่าเนาะคนมักเว้าพี่น้อง <laughs> เกิดมาเพื่อเว้าอีหลีเนาะเจ้าว่าสิว่าอีกละเกิดมามักเว้าพี่น้องเว้านะคะอืมเว้าในทางที่ดีเว้าไปโลดพี่น้องค่ะ นี่บอสโจเพิ่นว่า เพจปลอมหลบหลบไปว่าสันของจริงของแท้มาแล้ว นี่อีหลาอุ๋งอิ๋งมีเพจเพจจริงพี่น้อง กดติดตามได้เลยว่าสันชื่อเพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริงเพจเดียวพี่น้องคะชื่อเพจนี้เด้อค่ะเด้อ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริง เพจเดียว เขียนแบบนี้เลยนะคะ ชื่อเพจของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องค่ะนี่โอ้ยตัวหนังสือกลับหลังพี่น้องสาวน้ำเย็นใส่กล้องหน้าได้ เป็นโฮมโปรไฟล์แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเราเขียนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริง เพจเดียว ตัวหนังสือกลับหลังเนื่องจากว่าถ่ายกล้องหน้า แต่นี่ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจเพิ่นเป็นคนโพสต์เองเลย พี่น้องไปติดตามได้เลยนะคะ เพจนี้แล้วนะคะที่เป็นของจริงเด้อบัดตานี้พี่น้องค่ะ ของปลอมลบไปนะ <laughs> เพจของปลอมลบไปว่าซั่นเนาะของจริงของแท้มาแล้วกดติดตามได้เลยไปเลยค่ะพี่น้องค่ะกดติดตามได้เลยนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพจจริง เพจเดียว ต้องมีคำว่าเพจจริงเพจเดียวนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเป็นเพจสำหรับอ่าติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งทางแฟนเพจนะคะ พี่น้องค่ะเห็นบอสโจโพสต์ขึ้นมาแล้วปาตานีเนาะนี่สาวน้ำเยินเบิงไหลอยู่เบิงหันนะคะ มานี่เพิ่น โพสต์แล้วสิบมิถุนายนวันหยุดมื้อนี้ละพี่น้องคะวันเสาร์พร้อมชมศิลปินรับเชิญเด่นชัย นุ่นธิดาพร จะมาหน้างานหรือกลุ่มปิดเชิญครับว่าสันอ้าวสะดวกมองใดไปมองหันพี่น้อง สะดวกมองใดไปมองหันว่าสันนะคะ ผู้ใดพร้อมไปทางใดไปเลยพี่น้อง ที่ อ่าเดี๋ยวนะ ที่ชลบุรีนะคะมื้อแลงนี่ที่ชลบุรีแต่ว่าเห็นเพิ่นโพสต์สถานที่ไม่ล่าสุดจุคนใด หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะป้าถ้าไป หมื่นห้าพัน นี่สิ สิอยู่กันจังไดพี่น้อง <laughs> สิอยู่กันจังไดว่าซั่นเนาะอุ้ยนะนี่นี่นี่เนี่ยเพิ่นโพสต์ขึ้นมานี่พี่น้องค่ะ จุคนได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนว่าซั่น ถ้าแม่นไปไปตามที่ว่านี่อีหลีนี่สิอยู่กันจังไดพี่น้องเอ๋ยสุดยอดมากจักอีหยังต่ออีหยังสองไม้สองมือพี่น้องค่ะ เหงาแหละดูออกว่าซั่นเนาะบ่ได้ไปตามบ่ได้ตามไม่ได้คลิปนะคะอ้าว นี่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 สดสดนะคะพี่น้องเพิ่น บอกว่าที่ตลาดนินจาอมตะเด้อค่ะเด้อชลบุรีนะคะชลบุรีเมื่อแรกนี่สิบมิถุนายนฟ้าวเลยค่ะพี่น้องค่ะไปก่อนจองหน้าไปซ่าอยู่ข้างหลังหรืออาจจะบ่ได้เข้าไปเลยนอกจากนั้นเบิ่งออนไลน์อยู่บ้านนะคะ นอนเบิ่งออนไลน์อยู่บ้านสบายสบายก็ได้คือกันเป็นกำลังใจได้หลายช่องทางเนาะส่วนกลุ่มปิดนี่เก้าสิบ สิบเอ็ดมิถุนายนสามวันเมาเมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะทักไปนี่นี่นี่ทักไปหา สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือว่าทักไปหาหนุ่มโจนี่เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทักไปหาเพิ่นเลยก็ได้นะคะพี่น้อง ว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วจังใดเนาะ เอ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องคือเชิญชวนพี่น้องไปม่วนซืนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะส่วนสาวน้ำเย็นสิไปหับลูกชายน้อยเฮ็ดหมันก่อน <laughs> เป็นบ่าวเริ่มดื้อเริ่มออกจากบ้านพี่น้องคะก็เลย ต้อง เฮ็ดหมันเนาะแล้วก็จะได้ควบคุม อ่าจำนวนประชากรของแมวนำนะคะก็ ลึดตวนอยู่พี่น้องย่านเพิ่นเจ็บแต่ก็ต้อง ทำใจต้องเอาไปให้คุณหมอเพิ่นคุณหมอว่าดีแล้วก็ต้องแบบจำกัดจำนวนประชากรเขานำจังซี่เนาะก็จะได้ อ่าเฮาก็จะได้บ่บ่หนักภาระบ่เป็นภาระเฮาหลายจนเกินไป เพิ่นมาอาศัยมาอยู่พี่น้องคือ คือว่านั่นล่ะจริงๆบ่ได้เอามาเลี้ยงนะทั้งหมาทั้งแมวนี่บ่ได้เอามาเลี้ยงคือ เพิ่นมาเอง เพิ่นมาเพิ่นท้องมาจังซี่เพิ่นท้องมาเพิ่นมาคลอดลูกเพิ่นมาคลอดเพิ่นมาทิ้งรกให้พุ่นเด้ คือ <laughs> มีเรื่องเว้าเยอะแยะเรื่องการเลี้ยงแมวนี่ก็ได้พี่น้องสาวน้ำเยินก็บ่ได้ไปเอามาเลี้ยงแต่เพิ่นมาเองแมวมาหาหมามาสู่เพิ่นว่าก็ให้เลี้ยงไว้ ก็เลี้ยงไว้มา ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วพี่น้องแบบนี้นะคะ ไปไปหับลูกชายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะคะ คิดฮอดคิดถึงสุขุสุคน ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆ กับสาวน้ำยืนทั้งช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทั้งทางเพจ เพจ Facebook นี่นะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน อยู่ดีมีแห้ง หักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ